ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ โอ้โห ให้หมดเลยหรือนั่น น้องสาวยื่นหน้าเข้ามาถาม หลังจากที่เฝ้าดูเหตุการณ์เงียบๆอยู่พักหนึ่ง ท่าทางจะรวยมากถึงได้เย่อหยิ่งนัก เลวมากต่างหากล่ะ พี่สาวว่า คนรวยเยอะแยะที่ไม่โอเวอร์ เห็นไหม พี่เห็นแล้วใช่ไหมว่าเขาร้าย ร้ายมาก หญิงสาวส่ายหน้า ลูกตัวเองยังจะสั่งฆ่าไม่มีความเมตตาปราณีเอาเสียเลย อะไรนะ น้องสาวชะงัก แล้วก็ถามซ้ำ เมื่อพี่สาวไม่ยอมเฉลยให้ฟัง พี่ว่าอะไร เขาฆ่าใคร เห็นผู้หญิงที่มาด้วยกับเขาไหม ทวรยาถาม น้องสาวพยักหน้าหงึก แล้วรอฟังต่ออย่างตั้งใจ นั่นล่ะเมียเขา กำลังท้อง ท้อง นิยุตาอุทานตาโต เขาไล่ให้เธอไปทำแท้ง จริงเหรอพี่ นิยุตาคิดทบทวนอาการของคนทั้งสอง ชอบแต่จะสมสู่แต่ไม่ยอมรับผิดชอบ เขาใส่เสื้อโชว์สะดือแบนราบซะขนาดนั้น อาจจะเป็นท้องสาว ท้องสาวท้องแก่หนูไม่รู้หรอก แต่ว่าท่าทางเขาไม่เหมือนเลย ไม่เหมือนยังไง ก็ น้องสาวอธิบายไม่ถูก ดูยายนั่นระรื่นมาก มันระริกระรีเกินอารมณ์ของคนที่กำลังจะเป็นแม่ไหม ทวรยานึกตาม โดยเฉพาะแม่ที่กำลังจะไปทำแท้งน่ะ มันน่ากลัวนะ จริงนะ โดนผู้ชายทิ้งก็ช้ำแล้ว ไหนจะต้องไปนอนอ้าซ่าให้หมอทำแท้งอีก สยองจะตาย ถ้าเป็นหนูคงจะยิ้มไม่ออกหรอก พี่สาวย่นคิ้ว จิกถามนิยุตาทันที แกว่าไงนะ ไม่ใช่หนู นิยุตาปฏิเสธพลวัน ไม่ใช่ ไม่เคยนะ เคยเห็นแต่คนอื่นไปทำ อะไรนะ แทนที่ทวรยาจะสบายใจ ก็ นิยุตายอมรับ เคยเห็นเพื่อนมีสภาพแบบนั้น ก็จำหน้ามันได้ สงสารแต่ไม่รู้จะช่วยอะไรมันได้ แน่ใจเหรอว่าไม่ใช่แก ไม่ใช่ นิยุตาส่ายหน้าดิก พร้อมกับทำท่าทะเลน ฉันยังซิงยัง fit and firm อยู่ ทุกระบบยังกระชับ ตอบรับด้วยความมั่นใจค่ะ ทะเลนนัก หัวเราะร่าไปเถอะ แล้ววันหลังอย่ามานั่งน้ำตาตกก็แล้วกัน พี่พูดเหมือนแช่ง ฉันเป็นห่วงแกต่างหาก อย่าให้มันเป็นไปตามที่ปากฉันพูดเลย แล้วไป น้องสาวถอนใจยาว แต่พี่เชื่อฉันเถอะ ผู้ชายคนนั้นถูกหลอก แกว่าไงนะ ถูกหลอก นิยุตายืนยัน สแลนอย่างนั้นมันเก่งเรื่องคุมกำเนิดจะตาย รับรองได้เลยว่ายายนั่นน่ะ ไม่ได้มีเขาคนเดียวหรอก มันต้องมีอะไรมีตัวสำรองเผื่อถูกทิ้งไง ผู้หญิงสมัยนี้เขาคิดกันแบบนั้นหรอ จ้า แม่พลอย น้องสาวหัวเราะคิก ไอ้ประเภทรักจริงหวังแต่งหรือมีผัวเดียวเมียเดียวน่ะ มันหายากแล้ว สมัยนี้เขาถือว่าผิดเป็นครู เพื่อนก็เลยขึ้นครูบ่อย ประเดี๋ยวเถอะ ปากคอ พี่สาวกางมือทำท่าจะตี น้องสาวกระโดดหนี พลางส่งเสียงหัวเราะร่วน ก็หัวคนไม่ได้ดีเหมือนกัน มันก็สอบผ่านบ้างสอบตกบ้างเป็นธรรมดา เอาแค่วิชาการยังไม่ผ่าน แล้วเรื่องยากๆอย่างวิชารัก มันจะรอดไหมล่ะ เพราะฉะนั้นพอตกแล้วก็สอบใหม่ ตกแล้วก็สอบใหม่ สอบไปเรื่อยๆจนชำนาญ กว่าจะเล่นผู้ชายระดับนี้ได้ ยายแจ๋นแสลนคงแข่งทั้งบูและบุญแล้วล่ะพี่ ยายบ้อง เอามาพูดเปรียบเทียบกันได้ยังไง ไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอก หนูดูท่าทางก็ว่าแสบทั้งคู่นั่นล่ะ เข้าประเภทหญิงร้ายชายเลว พวกเขาคงมีวิธีรับมือกันนั่นล่ะพี่ ทวรยาพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยตอนนี้ พวกเขาคงมีวิธีรับมือกัน แสบจริงๆ การจะคบใครสักคน หรือว่าอยากจะมีครอบครัวกับเขาบ้าง มันต้องใช้ชั้นเชิงเทคนิคและสารพัดวิธี ชิงไหวชิงพริบกันขนาดนี้เชียวหรือ นี่จะเป็นแฟนกันเพื่ออะไร หวังอะไรต่อกัน ทำไมชีวิตมันถึงได้ยากเย็นขนาดนั้น แค่เริ่มคบกันยังยากขนาดนั้น แล้วอนาคตอีกแสนไกลนั่นจะทำอย่างไร แล้วพวกเขาจะอยู่กันยังไง อยู่กันด้วยลำแข้ง เอ้ย ลำเค็ญปนรำคาญหน่อยๆ ทนกันได้ก็ทน ทนไม่ได้ก็เลิก แล้วจะไปวอรี่อะไรนักหนา หนูว่าเราเอาตัวเราเองให้รอดก่อนเถอะ อย่าไปยุ่งกับเขาเลย เออ พี่สาวเห็นด้วยเป็นครั้งแรก เบธิตานั่งนับเงินที่ธนิกโยนมาให้อย่างมีความสุข ในสมองหล่อนกำลังนึกถึงกระเป๋ารองเท้า เครื่องหนังสวยๆ ที่หล่อนจะโฉบออกมาโชว์เพื่อนๆให้อิจฉากัน มีแฟนระดับนี้จะมีน้อยกว่านี้ได้อย่างไร ว้าย แล้วหล่อนก็ร้องอุทานเมื่อถูกแย่งเงินไปต่อหน้า หล่อนหันไปมองคนทำอย่างเคืองๆ เอาเงินของฉันคืนมานะ นายชัชดลอีกแล้ว นายนี่จมูกดีจริงๆ รู้เสมอเวลาที่หล่อนมีเงิน แล้วมักจะตามมารีดไถกันตลอดเวลา หล่อนเบื่อแสนเบื่อ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับมัน ไอ้หน้าใสนั่นมันให้เธอถึงขนาดนี้เชียวหรอ ชัชดลนับบ้างอย่างประมาณเอา เอาคืนมา หล่อนตวาดแวดไม่ยอม เขาถอยหลังหล่อนก็ตามไปแย่งคืน แต่แย่งไม่ได้สักที เขาหลบหลีกได้ไวมาก จนหล่อนโมโหก็เลยกางสองมือขยุ้มหลังเขา ถ้าไม่ยอมคืน ฉันจะจิกให้เลือดออกเลย เอาไป เอาไป เขาคืนมาให้ครึ่งหนึ่ง เอามา หล่อนไม่ยอมจะเอาคืนทั้งหมด แบ่งกันใช้มั่งสิ ที่เธอได้กับเขาก็เพราะฉันนะ อย่าลืม ไอ้ผัวบ้า แนะนำหล่อนให้เข้าหาธนิก เขาโกหกธนิกว่าเป็นพี่ชายหล่อน ทั้งที่นอนเล่นจ้ำจี้กันทุกคืน แล้วก็น่าแปลกนะ ที่ชัชดลไม่เคยหึงหวงหล่อนเลย ไม่ว่าหล่อนจะกอดจูบ หรือมีความสัมพันธ์กับธนิกลึกซึ้งแค่ไหน กอดฉันกินแล้วยังมีหน้ามาพูด เป็นผัวเมียต้องช่วยกันทำมาหากินต่างหากล่ะ เขาแก้ต่างหล่อนย่นจมูกใส่ ที่จริงหล่อนก็ไม่ได้รักพิศวาสเขามากมายนักหรอก เขาเข้ามาตอนที่หล่อนกำลังอกหัก หล่อนกำลังเคว้งคว้างก็เลยเปิดใจให้เขา หล่อนกับเขาได้เสียกันเร็วมาก หลังจากพบกันไม่กี่วัน แต่ก็แปลกที่ดันคบกันได้ยาวนานมาจนบัดนี้ ไม่รู้ว่ามีอะไรที่คล้ายกันหรือเข้ากันได้ ทุเรศมาก หล่อนว่าใส่หน้า เขาหัวเราะอย่างไม่ยี่หระ กอบโกยเงินทองมาจากธนิกมาให้มากๆเถอะ ก่อนที่เธอจะหมดโอกาส ฉันได้กลิ่นไม่ดี มันไปติดผู้หญิงใหม่ ใคร หล่อนถามเขาเสียงห้วน แล้วก็ชะงักกับความรู้สึกหึงหวงนั่น ประชาสัมพันธ์ห้าง โล เบธิตากล่าวว่าไปถึงศัตรูหัวใจอย่างดูแคลน หล่อนก็เลยถูกชัชดลว่ากลับ ไปดูถูกเขา เธอน่ะหายแค่ไหนเชียว งานการก็ไม่มีทำ ทำไมจะต้องทำ ฉันมีแฟนเลี้ยงอยู่ ชายหนุ่มผิวปาก แฟน พูดออกมาได้เต็มปากเต็มคำเชียวนะ หญิงสาวหน้าแดง นึกอายแล้วก็อดสูใจ หล่อนแอบคิดไม่ได้หรอก ว่าธนิกเป็นผู้ชายของหล่อน แล้วก็แอบหวังไว้เสมอ ว่าวันหนึ่งเขาจะหันมารักหล่อนจริงใจจริงจังกับหล่อน ก็ผู้หญิงละนะ ไม่ว่าใครก็อยากได้อยู่คู่กับผู้ชายดีๆ ที่สามารถเชิดหน้าชูตาเธอได้ทั้งนั้น อย่าลืมตัวสิ สตรอเบอรี่ ชัชดลแกล้งเรียก สตรอเบอรี่แสนสวยแสนเปรี้ยวอมหวานของฉัน เธอเป็นเมียฉัน ในโลกนี้ไม่มีใครดีต่อเธอเท่าฉันหรอก หญิงสาวเบะปากรู้สึกคลื่นไส้ ก็เธอคิดดูสิ ใครจะใจกว้างยอมรับอดีตของเธอได้เท่าฉัน ไม่มีหรอก ไม่ต้องไปหา เธอน่ะ เหมาะกับฉันที่สุดแล้ว สตรอเบอรี่ที่รัก ว่าแล้วเขาก็แสดงความรักกับเธอ ด้วยการดูดดื่มความเปรี้ยวหวานจากเรือนกายเธออย่างเร่าร้อนกระหายหิว เขารู้วิธีกระตุ้นความรู้สึกของหล่อนให้คล้อยตาม ได้ทุกจุดที่เขาแตะ ทุกเนินเนื้อที่เขาสัมผัส เคล้าคลึง มันได้เบิกบานขึ้นสนองตอบเขาแทบจะทันที ก็วัวเคยค้าม้าเคยขี่ มันย่อมจะรู้ใจกันอยู่แล้วธนิกทิ้งรถสปอร์ตคันหรูเอาไว้พร้อมกับกุญแจ เพื่อให้เด็กในบ้านนำไปจอดให้เข้าที่เข้าทาง และจัดการทำความสะอาดเก็บของในรถให้เรียบร้อย ส่วนตัวเขาเองก็มานั่งพาดขาเหนื่อยหน่าย อยู่หน้าจอทีวีขนาดใหญ่ หนังมีเป็นพันเรื่อง แต่เขาก็ไม่อยากดู ไม่อยากฟังเพลง แม้มันจะถูกบรรเลงด้วยเครื่องเสียงชั้นดีราคาหลายแสน เขาก้าวเข้ามาในบ้านที่เงียบเหงา ซึ่งไม่มีใครอยู่เช่นเดิม นอกจากเขากับเจ้าก้อนหิน คนรับใช้ที่เป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่ยังเล็ก ก้อนหินตามเข้ามารับใช้เขา พร้อมกับเจ้าแครกเกอร์หมาฝรั่งตัวใหญ่แสนรู้ แครกเกอร์ สีหน้าเขาสดใสขึ้น เมื่อเห็นสุนัขตัวโปรดเข้ามาประจบ เจ้าแครกเกอร์ก็ยิ่งกระดิกหาง แลบลิ้นเลียมือเขา ในตาวาวแววสุขใส มันเห็นคุณนิกกลับบ้านก็ตะกายกรงใหญ่ จะพังกรงออกมาให้ได้ คงจะคิดถึงคุณมาก คิดถึงฉันหรอ เขาถามแครกเกอร์ เจ้าสี่ขายิ่งแสดงอาการยุกยิก ระริกระรีเนื้อตัวสั่น จะตะกายขาขึ้นไปนั่งตักเขา ลงไปเลยไอ้ทะลึ่ง แกเป็นตัวเมียหรือไง คิดจะมานั่งตักฉัน เขาว่าอย่างเอ็นดู ก่อนจะชะงักกึก เมื่อเห็นอะไรบางอย่างในมือของก้อน บลาเซียหนุนฟองน้ำทรงใหญ่กลมกลึง สีชมพูอระอร่ามของใครบางคน มันอยู่ในรถของคุณนิก บ้า ฉันไม่เคยถอดของใครทิ้งไว้ในรถ ถ้าอย่างนั้นเจ้าตัวคงจะถอดเอง ทำไปเพื่ออะไร ก็เพื่อประกาศตัวไงล่ะครับ ว่าเป็นแฟนของคุณนิก เผื่อมีผู้หญิงคนอื่นขึ้นมาในรถ เอาไปทิ้ง เขาออกคำสั่ง ครับ เจ้าก้อนหินวางยกทรงลง แล้วก็ก้มลงถอดถุงเท้าให้กับเขา ถ้าคุณนิกยังไม่ยอมมีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักที ก็จะมีแต่เรื่องน่ารำคาญใจแบบนี้ ถึงขนาดนี้แกยังว่าฉันไม่มีอีกเหรอ ไม่ใช่มีแบบนี้สิครับ แล้วจะให้มีแบบไหน เขากดรีโมทคอนโทรลเปิดทีวีพลาสมา เขาว่าก้อนหินเหมือนญาติผู้ใหญ่เขาอีกคน ที่ชอบอบรมสั่งสอนเขาแทนพ่อแม่ ไม่รู้ว่าพ่อแม่ฝากฝังเอาไว้ดี ก่อนที่จะเดินทางไปทำธุรกิจที่ต่างประเทศหรือไง มีแบบ เป็นผู้หญิงดีๆ เป็นแม่บ้านแม่เรือน สามารถดูแลคุณนิกและครอบครัวได้ ฉันจะไปหาที่ไหน ก็ ก้อนหินเงยหน้าขึ้นมอง คุณนิกไม่เคยเจอจริงๆหรือครับ หรือว่ายังไม่สนเพราะยังไม่ถูกใจ เขาไม่ตอบคำถาม ก้อนหินก็เลยพูดไปเรื่อย ชอบไปหาแต่ในคลับในบาร์ เห็นได้แต่ผู้หญิงขี้เมาหย่ำเปมาทั้งนั้น แถมยังใช้เงินเก่งๆ ก็เขาเที่ยวเก่งจะให้ใช้เงินน้อยได้ยังไง คุณนิกไม่กลัวว่าจะถูกเขาหลอกบ้างหรือไง แล้วจะมาหลอกเอาอะไรล่ะ เงินไงครับ ชายหนุ่มเงยหน้าหัวเราะ เหมือนเห็นเป็นเรื่องขบขัน ผู้หญิงที่ไหนไม่ต้องการเงินวะ เขาถามกลับ ต่อให้เป็นผู้หญิงดีๆอย่างที่แกว่า เขาจะไม่เอาเงินไปซื้อนมเลี้ยงลูกเลยหรือไง เขาก็ยังเอาไปใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ แต่ว่าผู้หญิงบางคนน่ะ ไม่ใช่ บางทีเขาอาจจะเอาไปเลี้ยงผู้ชายคนอื่นก็ได้ ช่างเถอะ อยากจะเอาไปทำอะไรก็ช่างเขา เงินของเขา ฉันให้แล้ว อย่างนั้นหรือครับ ก้อนถามเสียงหนัก ธนิกใช้มือขยี้หัวเจ้าแครกเกอร์ไปมาอย่างหมั่นเคี้ยวแล้วถามว่า ก้อน แกเคยซื้อของใช่ไหม ก็ต้องเคยสิครับ แกเคยคิดไหมว่าทำไมของบางอย่างราคาสูง ทั้งที่ประโยชน์มันไม่ค่อยจะมี ไอ้คนขายก็กล้าตั้งราคา ส่วนไอ้คนซื้อก็กล้าซื้อ เรียกว่าบ้าทั้งคู่ แต่ก็คุยกันได้ เพราะว่าต่างคนต่างก็พอใจในราคา แค่ความพึงพอใจนะหรือครับ แค่นั้นก็พอแล้วไม่ใช่หรือสำหรับการซื้อขาย คุณพูดเหมือนกับผู้หญิงเหล่านั้นขายบริการ ก็ขายสิ เขามีตัวเสนอ ฉันมีเงินให้ พอคุยกันได้ทุกอย่างก็จบ แต่เขาอาจจะมีสามีแล้ว ผู้หญิงขายตัวที่ไหนไม่มีสามี โอ้โห ถ้าเธอเหล่านั้นรู้ว่าคุณคิดยังไง เธอคงจะร้องกรี๊ด ปัญญาอ่อนเหรอ ถึงจะทนฟังไม่ได้ แล้วคุณนิกจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือครับ ก้อนหินถามถึงอนาคต เขาไม่ตอบ ดวงตามองไปที่จอภาพ แต่ไม่สามารถรับรู้เรื่องราวอะไรได้หรอก เพราะว่าความคิดของเขาได้โลดแล่นออกไปไกลแล้ว มันเป็นยังไงนะความรัก มันจะเหมือนกับที่พ่อแม่รักเขา ดูแลผูกพันกันมาตั้งแต่เล็กจนโตหรือเปล่า ความรักสายใยผูกพันแบบที่จับต้องไม่ได้ ไม่เป็นรูปธรรม เป็นแค่อารมณ์ล้วนๆ แวบหนึ่งธนิกนึกถึงใบหน้าของทวัลยา กับสายตาเข้มงวดที่หล่อนมองมา เขาว่าเขารู้สึกคุ้นเคยกับสายตาแบบนี้นะ มันเหมือนแววตาของแม่เขาไม่มีผิด